สวัสดีครับพบผมอีกแล้วนะครับที่ช่อง QOOMI THAILAND ก็วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวกล้องวงจรปิดนะครับหลอดไฟละกันนะครับ ชื่อรุ่นว่า WGC-T ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้อ่ะนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นอ่ะตัวคู่มือนะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นตัวน้องกล้องวงจร โอเค นี่ อ่ะหน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีฐานกับตัว ตัวกล้องวงจร ก็คือสมมติว่าถ้าบ้านใครมีช่องหลอดไฟที่เป็นเกลียวอย่างนี้ ก็สามารถเอาน้องเข้าไปใส่แทนได้เลย หน้าตามันน้องก็จะห้อยอยู่อย่างนี้ หรือถ้าใครที่ไม่มีก็สามารถนำตัวเนี้ยนะครับ ไปต่อสายไฟเดินสายไฟอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กอะไรเงี้ยครับ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะนะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปพูดในส่วนของตัวความสามารถของน้องกล้องวงจรกันดีกว่านะครับ ไปกันเลย ก็มาแล้วนะครับกับในส่วนของรีวิวนะครับ ตัวกล้องวงจรปิดของ QOOMI นะครับ WGC-T ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อรุ่นเนาะเดี๋ยวมาในส่วนของตัวกล้องก่อนละกันนะครับ ในตัวสเปคกล้องครับ ตัวเนี้ยอ่าความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับของตัวกล้อง แล้วก็ภาพอ่าความคมชัดของภาพเนี่ยได้อยู่ที่ระดับ เอช ดี Plus นะครับ ก็คือมองเห็นภาพชัดทุกองศานะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ก็คือไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากนะครับผม แล้วก็มีไมโครโฟนกับลำโพงในตัว อ่ะ นี่ลำโพงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ กล้องเนี่ยก็จะมีหลอด แอล อี ดี เห็นไหมครับ นี่ถ้าสังเกตทุกคนก็จะเห็น อ่ะ จะมีหลอด แอล อี ดี แล้วก็หลอดอินฟราเรดนะครับผม แล้วก็จะมีการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ หากมีการเคลื่อนไหวปุ๊บ มันก็จะแจ้งเตือนเข้าไปที่โทรศัพท์ทันทีที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับผม แล้วก็สามารถใส่ memory card ได้ อันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ก็สามารถบันทึกภาพย้อนหลังได้นะครับผม แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอปนะครับ ก็จะคือ วี สามหกศูนย์ Pro นะครับ อันนี้รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผม อย่างที่เห็นอยู่ อันนี้ก็คือจะเป็น iOS นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วทีนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าน้องเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างแรกอันนี้ผมเชื่อมไปแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่รู้วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็คือทางผมได้ลงไปแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่แอปกันปึ๊บนี่พอเข้าไป อ่ะ เข้ามาแล้วก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมเชื่อมไปแล้ว ผมตั้งชื่อน้องว่าน้องฉลามก็คือน้องตัวนี้นะครับ ก็คือหน้าเข้ามาเนี่ย หน้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีเนี้ยก็คือ ผมจะดูน้องฉลามใช่ไหมผมก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ปั๊บ อ่ะรอโหลดแป๊บหนึ่งนี่เห็นไหม ก็คืออันนี้ก็คือน้องเชื่อมอยู่นะครับเห็นไหมทุกคนเออประมาณนี้เนาะ เนี่ยก็คือในส่วนของตัวแอปอ่ะก็นี่จะมีในส่วนของวิดีโอก็คือเหมือนเป็นการอัดสมมติว่าเราเห็นการแจ้งเตือนอะไรแปลกๆเราก็กดอัดเราก็กดที่ตรงนี้ได้หรือเราจะถ่ายภาพเราก็กดตรงนี้นะครับส่วนอันนี้รูปไมโครโฟนเนี่ยหรือที่เขียนว่าเรียกเนี่ยก็คือเป็นการพูดอินเตอร์คอมก็คือสมมติเรากดปุ๊บ เราก็จะพูด อ่าเห็นไหมเสียงมันก็จะสะท้อนไปก็คือก็เสียงก็จะไปออกที่กล้องวงจรนะครับประมาณนี้แล้วก็ข้อสังเกตก็คือจะเป็นการ ฟังเสียงจาก กล้องมานี่นะครับแล้วก็ กลับอ่าย้อนกลับตรงนี้ก็คือเป็นการกลับหัวกล้อง อ่าประมาณนี้สมมติว่าเราไปใส่หลอดไฟใช่ไหมมันจะกลับหัวอ่าเราก็กดอันนี้เพื่อไปเพื่อให้ภาพมันเป็นปกติอ่ะนะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีการซูมนะครับซูมได้สูงสุดเนี่ย อ่ะ ห้าเท่านะครับเห็นไหมจะเป็นการซูมห้าเท่า ปึ๊บแล้วก็โหมดของตัว ตัวกล้องเนี่ยจะมี อ่าหลักๆสามโหมดอ่าเห็นไหมครับจะมีชานฉลาดชานฉลาดก็คือจะเป็นเหมือนเหมือนโหมด auto ละกันถ้าให้พูดง่ายๆนะครับก็คือเป็นโหมด auto ที่แบบว่าจะสวิตช์ให้อัตโนมัติอะไรเงี้ยครับแล้วก็โหมด Full Color ก็คือจะเป็นโหมดถ้าแนะนำก็คืออาจจะเป็นช่วงกลางวันอะไรเงี้ยครับที่แบบว่ามีแสงเพียงพอก็ใช้เป็น Full Color นะครับเพื่อดูสีดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็อินฟราเรดอันนี้จะเป็นกรณีสำหรับช่วงกลางคืนแล้วกันที่แบบว่าเราปิดไฟโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแบบว่าแสงสว่างมันน้อยอะไรเงี้ยเราก็ใช้เป็นอินฟราเรดได้นะครับหรือเราจะปรับเป็นชานฉลาดก็ได้แล้วแต่ นะครับส่วนอันนี้ตรงมุมซ้ายนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ความละเอียดนะครับก็จะมี Ultra เอช ดี กับ เอช ดี นะครับก็คือถ้าเกิดชัดสุดก็จะเป็น Ultra เอช ดี ก็คือ ยู เอช ดี นะครับประมาณนี้อ่ะแล้วทีนี้ไอตัวคอนโซลตรงนี้ก็คือการหมุนนี่หมุนหมุนหมุนเห็นไหม อ่าน้องก็จะค่อยๆหมุนมาเห็นไหมทุกคนอ่ะผมกดเห็นไหมน้องก็จะหมุนตาม อ่ะ ประมาณนี้เงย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  อ่ะตัวนี้ก็คือสามารถหมุนได้นะครับอยู่ที่ อ่าเกือบสามร้อยหกสิบองศาแล้วกันนะครับก็คือหมุนหมุนไปเนี่ยก็เกือบสุดเลย อ่ะเห็นไหมประมาณนี้อ่ะแล้วเราก็หมุนน้องกลับ อ่ะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ เออ เห็นปะก็คือเรียกว่าสามร้อยหกสิบเลยก็ได้แต่แค่ว่ามันไม่สามารถหมุนจนแบบวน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 ได้มันก็คือหมุนไปแล้วมันก็จะ ไอ้นี่ของมันสุดก็คือสุดนะครับก็คือตันประมาณนี้ อ่ะส่วนมุมเงยเนี่ยได้ทั้งหมดประมาณเก้าสิบองศานะครับ อ่ะประมาณนี้เห็นไหมเก้าสิบองศามุมมุมเงยอ่ะประมาณนี้เนาะ โอเค นี่นะครับก็แค่นี้ หรือว่าเราจะปรับน้องก็ได้ในจากหน้าจอไหมตรงนี้ก็ได้อ่าได้เหมือนกันแล้วแต่สะดวกนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเวลาจริงก็คือในส่วนก็คือแบบณตอนนี้ที่กล้องเห็นอยู่นะครับอ่ะแล้วก็จะเป็นข้อความ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเหมือนเป็นการแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้นะครับ เล่นกลับก็คือสำหรับใครที่ใส่ memory ก็สามารถดูตรงนี้ได้อ่ะก็สามารถดูย้อนหลังได้อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือติดตั้งง่ายนะครับ ใช้ง่ายนะครับ เรียกว่าค่อนข้างที่จะดูแลได้แบบง่ายมากนะครับ ก็คือใส่หลอดไฟหมุนหมุนหมุนได้เลย ราคาก็ไม่แรงนะครับ ถ้าเกิดหากสนใจนะครับ ก็สามารถหาสั่งซื้อน้องได้นะครับ ทุกๆช่องทางออนไลน์นะครับผม ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ